Realme ซี สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เครื่องนี้นะ ถ้าเราชาร์จแบตไว้ จะสามารถเปิดได้นะครับ สามารถเปิดได้นะ แต่ถ้าถอดสายชาร์จออกปุ๊บ จะดับที่เลยนะฮะ ถอดสายชาร์จปุ๊บนะฮะ ดับไปแล้วครับ อันนี้เราถอดสายชาร์จปุ๊บดับไปแล้วนะฮะ มา ลอง เดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนแบตดูนะครับ อันดับแรกนะ เราถอดถาดใส่ซิมออกก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะ ใช้เล็บนะฮะ แงะๆขอบขอบข้างนี้นะครับ พอเราเอาเล็บแงะขอบข้างนี้ออกหมดแล้วนะฮะ ก็สามารถเปิดออกได้นะฮะ นี่ปุ่มหลุดมาเลยนะฮะ จากนั้นเราก็ไขน็อตออกให้หมดนะครับ ไขน็อตออกให้หมดเลย พอไขน็อตออกหมดแล้วนะครับ ก็ แกะออกได้เลยนะฮะ จากนั้นก็ แงะเอา ขั้วแบตออกนะครับ แล้วก็ดึงเอาแบตออกนะครับผม แบตตัวนี้จะเป็น อ่า บี แอล พี เจ็ดสองเก้า นะฮะ เลขโมเดลมันนะ เดี๋ยวเรามาแกะออกแล้วก็เอาก้อนใหม่ใส่กันนะครับ จากนั้นเราก็เอาแบตก้อนใหม่นะฮะ ใส่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราใช้ของยี่ห้อ Dissing นะฮะ ตัวนี้ยังมี แถบกาวติดมาให้ด้วยนะฮะ ลองแถบกาวเก่าออกเลย นะ เอามาใส่ดูกันนะครับ พอเราใส่ฝาติดน็อตเรียบร้อยนะฮะ ลองเปิดดูนะฮะ อืม ลองเปิดดูแล้วนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง ว่าจะดับไหม ไม่ดับนะฮะ ไม่ดับนะ ไม่ต้องชาร์จแบตก็ได้นะฮะ เป็นที่แบตเตอรี่นะ น่าจะหมดอายุของมันละ เพราะรุ่นนี้ก็นานแล้วนะฮะ สภาพแบตก็อย่างที่เห็นนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือการเปลี่ยนแบต อ่า Realme ซี สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เนื่องจากสาเหตุคือแบตนะฮะ แบตเสื่อมนะครับ ให้ไม่สามารถบูตเข้าหน้าจอหลักได้ ต้องใช้วิธีชาร์จแบตตลอดถึงจะสามารถบูตเข้าหน้าจอได้นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ